เราจะพาเพื่อนๆมาดู ฟาร์มวัวครับ วัวนม โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิจ๊ะเอ๋ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลย ดูดิ กินกันใหญ่เลย มันจะกระโดดงับผมไหมอ่ะ หึ เขาจะกระโดดงับผมไหม ดูดิโอ้โห เขากำลังจะ รีดนมครับ ตัวใหญ่มากเลย วัวเยอะมากครับที่นี่ฮะดูฮะข้างนอกก็มีเยอะ ตัวเบ้อเร่อเลย กินกันใหญ่เลย
คนโตน้ำลูกพี่ โตน้ำ
ก็จะออกแนวแบบกลัวคนหน่อยๆนะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก กี่ร้อยโลวะเนี่ยตัวขนาดนี้เนี่ยอร่อยไหม โอ้ แจ๋วเลย <laughs> เป็นวัวนมครับ ที่เขารีดนมแล้วก็เอาไปขายให้กับฟาร์ม เอาไปขายให้กับฟาร์มเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปสกัดมาเป็น นมกล่อง เอามาให้น้องๆหนูๆเพื่อนๆกินอุ้ยดู กินใหญ่เลย ตัวใหญ่มาก อ๋อนี่ครับ ให้ดู เขาจะมี ที่ดูดนม เอาเครื่องใส่เลย เพลินเลยครับทีนี้ฮะ กินไปด้วยแล้วก็โดนดูดนมไปด้วย อ๋อมันก็เป็นเหมือนเครื่องดูดอย่างนั้นเนี่ยใช่ปะนะ เป็นสูญญากาศแบบเครื่องดูดอย่างนั้นนะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้คนไม่ต้องใช้มือรีดดูดแล้วครับ เล่นเครื่องเลยครับเทคโนโลยีสูงครับนี่ฮะ เขาก็จะเอาวัวเข้าล็อก แล้วก็ เอาเครื่อง ดูดเลย เขาจะต้องล้างเต้าก่อนนะล้างเต้าให้สะอาด <laughs> เพลินเลยครับ เพลินไหมเพลินไหม ฮะกินไปด้วยโดนดูดนมไปด้วยเพลินไหม <laughs> เพลินเลยครับนะฮะดู เขาจะมีเหมือนหญ้าสับนะฮะ เอาเกเรเขาอีก ดูเลยเกเรเขา กินไปด้วยโดนดูดนมไปด้วยนะนมก็ออกมาเรื่อยเรื่อยเห็นไหมฮะ ก็จะมีเครื่องดูด มีหัวดูดแค่4หัว โอ้ แจ๋วอ่ะ นี่นะฮะเพิ่งเห็นเหมือนกัน ว่าอ๋อเขาดูดนมวัวเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปสกัดนะฮะสกัดออกมา เอาไปผ่านกรรมวิธีกว่าจะเป็นนมกล่องได้เนี่ยนะฮะก็ต้องออกมาจากเต้านมแบบนี้แหละครับเต้านมวัว เขาก็จะต้องล้างก่อนเนาะ <laughs> ก็จะต้อง ล้างนิดนึง ล้างเต้าครับล้างเต้าให้สะอาด แสดงว่า วัวนี่ก็เกเร
ใช้มือหย่อนได้
อะไรนะป๋า วันนี้ป๋าเราพามาเที่ยวดูวัวนมครับวัวนม <laughs>
ยัง
อ๋อ
ได้เลยครับ
ขอแอบมาดูหน่อย มันจะดีดผมไหมอะ ไม่ดีดผมนะ ป๋าทำไมวัวมีนมแค่4เต้าอ่ะ
ปกติก็
<laughs>
<laughs> ปกติวัวก็จะสี่เต้าอยู่แล้ว
เหรอ ก็มี
สี่เต้าแล้ว
อ๋อไอตัวไหนที่เกเรนี่คือโดนล็อกขาเลยอ่ะ
มากปัญหามาก ใช่ครับ
โอ้นี่ไงเขาจะมีเครื่องดูดนะฮะ เครื่องดูดเขาอย่างนี้เอง กินไปด้วยแล้วก็โดนดูดนมไปด้วยนะฮะ นี่ครับเครื่องดูดเขา เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ เขาจะใช้เครื่องดูดนะครับ ดูดเข้ามาในนี้
หัวใจอยู่ที่นี่ครับ อันนี้เป็นหัวใจ
ตัวนี้เป็นกลไกในการดูดเนาะ
เป็นระบบ ครับอื่นมาเป็นลมธรรมดา อันนี้จะเป็นหัวมาจากนอก
โอ้ โดนดูดกันแบบสดๆเลยครับ เห็นไหม เขาต้องล้างเต้าให้สะอาดก่อน วัวก็กินไปด้วยแล้วก็ดูดไปด้วย อ๋ออันนั้นน้ำนมแบบ ไหลเยอะมากเลย น้ำนมเยอะ แต่ละตัวนี่มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็จะอยู่ข้างนอกอีก
รอคิวเข้าชุดสอง
โอ้ รอคิวครับนะฮะรอคิว เยอะมากครับวัวที่นี่ ก็จะมีวัวรุ่นๆด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวัวตัวเมีย เขาบอกว่าออกมาเป็นตัวผู้เขาก็ขายเลยนะครับเขาก็จะเอาแต่ตัวเมียไว้ เพราะว่าเอาไว้ รีดนม <laughs> วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู การรีด นมวัว สมัยนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วครับเจ้าของบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนรีดกับมือนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้ยกว่าจะได้นานมากเลย กว่าจะรีดได้แต่ละตัวนี่นานมาก เดี๋ยวนี้มีเครื่องดูดแล้วสบายเลย รีดแป๊บเดียว ตัวเขาคงจะใหญ่มากเลยนะน้ำหนักไม่รู้เท่าไหร่แต่ละตัวเนี่ยดูดิ เนี่ย อันนี้นมเป่งเลย นี่นมเป่งเลย เตรียมโดนรีดแล้วครับ ให้ดูใกล้ๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับเดี๋ยวตัวนี้ ดีดผมเอาครับ ให้ดูใกล้ๆครับ รีดนมวัว แจ๋วเลยครับเพิ่งเคยเห็นนะครั้งแรกนะครับ ตัวใหญ่มากดูดิแต่ละตัวแต่ละตัว วัวเขาก็จะกินไปเรื่อยนะครับพอกินไปเรื่อยแล้วเขาก็จะ ดูดนมไปเรื่อย ทางฝั่งนู้นเขาก็จะล้าง เหมือนล้างเต้านมวัวก่อนให้สะอาด จับขาเบี่ยงไว้นิดนึงนะฮะ ตัวไหนดื้อ ตัวไหนดื้อก็เอาขาเบี่ยงอ๋อตัวที่เขาดูดนมใช่ไหมเขาจะต้องจับขาเบี่ยงนิดนึง เชือกรัดไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้เขาทำเครื่องล้ม <laughs> ทำสายหลุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เคยเห็นไหมเพื่อนๆเคยเห็นไหม หลายคนก็เลี้ยงเนาะ เลี้ยงวัวนมนี่แหละ แต่ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะว่าอ๋อเขาทำกันแบบนี้นี่เอง อุ้ย แจ๋วมากเลย ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ วัวก็กินอาหารไปด้วย ตัวใหญ่มากครับ เบ้อเร่อเลย ดูดิแต่ละตัวโอ้โห ให้ดูครับ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากๆครับพี่น้องเอ้ย กินกันใหญ่เลยครับดูดิฮะ <laughs> มีเท่าไหร่ฉันก็กินหมดครับไม่เหลือครับ เขาก็ใช้ลิ้นตวัดเอานะครับลิ้นตวัด ลิ้นตวัดบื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 ดนี่อ่ะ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  อ๋อ ใช้ลิ้นตวัดเอาเลยครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสะอาดเลี่ยมกิ๊บเลยครับดูดิฮะ โอ้ตัวหนึ่งนี่เขาต้องใช้พลังงานเยอะนะเนี่ยก็ตัวเขาใหญ่ขนาดนี้ดูดิ เขาต้องใช้พลังงานเยอะไม่เบานะเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ทำอะไรหรอก ตัวใหญ่มากดูดิ นี่แหละครับแหล่งที่มาของ นมกล่องนะฮะเป็นนมวัว ที่เขาเอาไปทำเป็นนมกล่องให้เพื่อนๆให้น้องๆหนูๆได้กินกัน ฟาร์มวัวนม <laughs> ตัวใหญ่มาก แต่ละตัวแต่ละตัว ก็จะมีน้ำล้างนะครับนะฮะน้ำล้างทำความสะอาด ให้กับ เต้าที่จะรีด เห็นไหมแจ๋วไหมดู โอ้โห สุดยอดเลย ที่มาของนมกล่องเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปส่ง ให้กับฟาร์มใหญ่ แล้วก็เอาไปผ่านกระบวนการ กลั่นออกมาเป็นนมกล่อง เอามาขายให้คนกินนะครับ กว่าจะได้น้ำนมเนาะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเราอะเหนื่อยไหม <laughs> เพลินไหมโดนเขารีดนมนี่เพลินไหม ตัวใหญ่มากนะฮะ ตัวหลายร้อยโลนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย สูงแล้วก็ใหญ่มาก กินกันเก่งครับ เอาละวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ฟาร์มวัวนมครับวัวนม มาดูดิว่าเขารีดนมกันแบบไหนนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้มือรีดนะครับนะเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ยคือใช้เครื่องแล้วนะครับ ก็ช่วยทุ่นเวลา ทุ่นคนงานครับ แล้วก็รวดเร็วด้วย พาเพื่อนๆมาชมนะจ๊ะ